คลายร้อนให้พ่อใหญ่นะครับในการเดินทางนะครับผมจะได้เย็นสบายนะครับ ฉีดไปทั่วๆเลย พ่อใหญ่จะได้คลายร้อน ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึง เขาแล้วนะครับผม เรากำลังจะลงเขามันนะครับผม ตอนนี้ เส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับ สารพอดหนูเท่าตำรวจคอยมาเลยเนี่ย สากอนเจ้าเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงกระเรียล เขาตาพญาเนี่ยสมสากอนเจ้า เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ ยิบแต่นะครับ สาธุเด้อ สากอนเจ้า เป็นเขาลาดชันนะครับระยะทาง3 กิโลกว่านะครับผม ทางขึ้นเขาลงเขานะครับผม มีเขียนป้ายไปอยู่นะครับทางลาดชันนะครับผม ก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ เส้นทาง ลงมาแล้วครับผม ปลอดภัยแล้วนะครับ เส้นทางก็ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงไปหน่อย โอ้ครับผม ตอนนี้เราถึงด่านกักสัตว์ตาพระยาแล้วนะครับ ลงจากเขามานะครับผม เดี๋ยวไปแจ้งการเคลื่อนย้ายสัตว์ก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับผมแต่ว่าเราไป แจ้งการเคลื่อนย้ายสัตว์ก่อนนะครับผม
นี่เขาเรียกแบบนี้
เฮ็ด ขยับรถไปจอดข้างหน้าคนเด้อเพราะว่า นี้เรากำลังแจ้งการเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับช้างพ่อใหญ่ไประยองนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ ทำใบเคลื่อนย้ายแจ้งแล้วนะครับผม ปศุสัตว์ของ เขาตาพระยานะครับตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปนะครับผม ครับไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับ กับช้างพ่อใหญ่นะครับวันนี้ จะไปร่วมงานที่ งานอุปสมบทที่ตำบลห้วยโป่งนะครับ อำเภอเมืองระยองนะครับจังหวัดระยองนะครับผมตอนนี้นะครับ ก็แวะหลายครั้งนะครับแวะทานข้าวเสร็จก็ แวะมาแจ้ง การเคลื่อนย้ายพ่อใหญ่นะครับไปร่วมในงานนะครับผม ไปดูพ่อใหญ่นะครับ ตามมาเลยครับผม ครับเราต้องเดินทางต่อครับไปกันครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง แยกวัฒนานครแล้วนะครับผม เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ เส้นไปทางสระแก้วนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปสระแก้วนะครับผมตอนนี้ อากาศก็กำลังพอดีนะครับไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ก็ติดแยกไฟแดงพอดีนะครับ โอ้มันสุดยอดมากเลยครับผมตอนนี้ในการเดินทางของพวกเรานะครับ ทีมงานสายจวดนะครับผม เราก็จะแวะเข้าปั๊มนะครับผมเพื่อที่จะ โดบเครื่องดื่มนะครับ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของโชเฟอร์นะครับผม
ครับ
เป็นยังไงครับ
เต็มร้อยเต็มร้อยครับผม
สู้ๆเนาะ ครับผมคืนนี้ก็พักผ่อนเต็มที่นะ
ครับ ชาร์จแบตเต็มร้อยครับ
น้องปาล์มเป็นยังไงครับ
ง่วงครับ
ง่วง น้องปาล์มง่วงครับผม ง่วงก็นอนบ้างอะไรบ้างนะครับ เห็นไอ้ ไอ้มือซ้ายว่าไงเมื่อคืนเขาว่าไง
อยากมาด้วยครับ
อยากมาด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ฟูจิจะร้องไห้ครับเมื่อเช้า จะร้องไห้อยากมากับคุณพ่อนะครับอยากมากับพี่ปาล์มด้วย เมื่อเช้านี้งอแงใส่คุณพ่อเลยนะครับงอแงใส่ผมเลยนะครับ ถามไม่ตอบเลยนะครับฟูจิครับผมอยากมาครับแต่ว่า ติดไปโรงเรียนนะครับผม ตอนนี้ เราจะเลี้ยวขวาไปที่ สระแก้วนะครับแล้วก็จะแวะเข้าปั๊มนะครับเพื่อที่จะเติมน้ำมันรถนะครับผม เข้าห้องน้ำห้องท่านะครับ โอเคครับผมมันสุดยอดมากเลยครับผมตอนนี้ครับ ตอนนี้เรากำลัง แวะปั๊มนะครับเติมน้ำมันครับผม ตอนนี้กำลังให้ น้องปาล์มนะครับ ฉีดน้ำนะครับให้กับพ่อใหญ่นะครับผมเพื่อคลายร้อนนะครับตอนนี้นะครับ อยู่ที่ปั๊มปตท.สระแก้วนะครับผม นะครับ เราก็จะได้แวะ ซื้อเครื่องดื่มนะครับผม เอ็มร้อยกาแฟนะครับ ในการเดินทางนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับ พ่อใหญ่เขาอยู่ยังไงครับตอนนี้ โอ้สุดยอดมากเลยครับผม ตอนนี้พ่อใหญ่กำลังดื่มน้ำครับ คลายร้อนนะครับผม เนี่ยมาฉีดข้างหน้าเนี่ยดึงสายยางมาเฮ้าเบน เบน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  เฮ้าเฮ้าเฮ้า เฮ้า ขึ้นมาเลย เฮ้านี่ เฮ้า ฉีดให้ทั่ว คลายร้อนให้พ่อใหญ่นะครับในการเดินทางนะครับผมจะได้เย็นสบายนะครับ ฉีดไปทั่วๆเลย พ่อใหญ่จะได้คลายร้อน ฉีดก่อนก็ได้ค่อยให้กินน้ำตามหลังฉีดข้างบนก่อน นั่นแหละ พอแล้วลงไปให้กินน้ำเลยทีนี้ เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวให้พ่อใหญ่กินน้ำแล้วนะครับ เอาเท่าเอา เดี๋ยวให้พ่อใหญ่กินน้ำก่อนนะครับผม เย็นสบายไหมพ่อใหญ่ ครับพ่อใหญ่เย็นสบายแล้วครับผมตอนนี้ โอ้นะครับเย็นสบายเลยครับพ่อใหญ่ตอนนี้นะครับผม ได้อาบน้ำให้นะครับที่ปั๊มปตท.สระแก้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะเข้าไปซื้อเครื่องดื่มนะครับผม แก้ง่วงหน่อยนะครับ ไปกันเลยครับ เซเว่นนะครับผม ข้างหน้าเรานะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ก็เจอกันนะครับที่ ตำบลห้วยโป่งนะครับผม อำเภอเมืองระยองนะครับ เจอกันนะครับผม โอเคครับ